เคล้าเคลีย จึงร่ายมนต์สะกดจิตไม่ผิดจุด เป่าทั้งสองมนุษย์นั้นหลับเสียประคองกุมอุ้มไปหมายเป็นเมียได้คลอเคลียนางมนุษย์ที่สุดงามเอ่ย
ยักษ์นิคหิตก็ได้เป่ามนต์สะกดทั้งคู่ ก็ได้พรากตัวนางวิสัญชนีไปจากพระหันอากาศ จะเป็นยังไงนั้น เจ้ายักษ์จะเอานางวิสัญชนีไปทำอะไร เจ้ายักษ์นิคหิตก็ได้พานางวิสัญชนีข้ามเขามาสองลูกแล้วก็มาหยุดพัก
ข้าขอดูแม่นางชัดๆดิ แม่นางนี่ช่างงามนัก สวยไม่เบาจริงๆ ไม่เบาจริงๆ
เอวเคล็ดเลยสิ
ข้าเริ่มไม่ไหวละ ต้องปลุกให้นางตื่นละ เดี๋ยวข้าร่ายมนต์ให้นางตื่นก่อน
ฮะ ตายแล้ว ใครเนี่ย หลับอยู่ดีๆ โอ้ยเมื่อกี้ยักษ์ไล่มนต์เสียวไปหมดทั้งตัวเลย สะดุ้งตื่นลืมตา เอ่ยภาวะหวาดไม่เห็นพระหันอากาศ เอิงเอิงเอ่ยพระเจ้าพี่ เจ้าพี่หายไปไหนเนี่ย แล้วเรามาอยู่กับเจ้ายักษ์ตอนนี้ได้อย่างไรกัน ตายแล้วน่ากลัวจริงๆ แต่มองไปก็หล่อเหมือนกันนะเจ้ายักษ์เนี่ย เลี้ยวชะแงแลป่าเอ่ยอสุรี เจ้าวิสัญชนี เอิงเอิงเอ่ยยิ่งตกใจ
แม่นางเสื้อแม่นางปริแล้วอ่ะ
น่ากลัวจริงๆจะบอกเขาทำไมล่ะเจ้ายักษ์เนี่ย มันไม่มีไซส์แล้ว ตายแล้วทำยังไงดีเรามาอยู่กับเจ้ายักษ์ได้ยังไงกัน ที่นี่ที่ไหนเนี่ยป่าพระราชวังสนามจันทร์เหรอเจ้าพี่ไปคะเจ้าพี่ เจ้าพี่หันอากาศหายไปไหนเนี่ยเจ้าพี่ ช่วยน้องวิสัญชนีด้วยไปคะ
อย่าร้องไปเลยแม่นาง
ตายแล้ว
นิคหิตรักเจ้า หมายอุ้มเจ้ามาเป็นเมีย
อุ้มไหวหรือเปล่าแล้วนะ
ข้าไม่ทำร้ายเจ้าดอกอย่ากลัวเลย
นี่เจ้ายักษ์ป่าบ้าบอเจ้าน่ะพาเรามาที่นี่ใช่ไหม เราน่ะมีสามีอยู่แล้วรู้ไหมมันบาปนะเจ้ายักษ์
ฮะ เมื่อกี้สามีเจ้าหรือ ข้านึกว่าลูกเจ้า
ใช่ ก็ฉันแก่ที่สุดในวงแล้วเนี่ย นี่เจ้ายักษ์เจ้าพาเรามาทำไมเจ้าพาเรากลับไปเถอะนะ
วันนี้พาเจ้ามากินแมลง
กิน
เยอะมาก
อับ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 
จะทำยังไงดีเนี่ยตายแล้วคนข้างหน้าเวทีคงจะช่วยเราไม่ได้เนาะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งเรานึกขึ้นได้ว่าก่อนที่จะจากกับเจ้าพี่ไต่คูเขาได้ให้คาถาดีแก่เราไว้ฟันแทงไม่เข้า แทงเข้าอ๋อได้จ้ะแทงเข้าโอเคถ้าเนี่ยจะรีบท่องเลยเขาบอกว่าคาถาเนี้ยท่องแล้วจะเป่าเนื้อเป่าเนื้อตัวเนี่ยให้ร้อนเป็นไฟเจ้ายักษ์จะได้ไม่กล้ามาลวนลามเดี๋ยวเราจะท่องคาถาเป่ามนต์ดู แล้วจึงตั้งจิต อ้างเอ่ยภาวนา พระคาถาไต่คู เอ๋ยไต่คูผู้มอบให้เอ๋ย จะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวลองนึกอีกทีว่าท่องยังไงนะ พี่ไต่คูก็ไปซะแล้ว เป็นชัยมงคล เอ๋ยให้พ้นภัยเอ่ย ขออย่าให้ยักษ์สางเอ๋ยยักษ์สา มาลวนลามเอ๋ย เดี๋ยวจะลองท่องมนต์ดูแล้วกันเนาะ
แม่นางมานั่งเถอะ
เป่าหมดตัวไหมนั่นน่ะ
เพียง เสียวจังเลยเสียวไปหมดเลยอยู่ใกล้ยักษ์ จะได้ผลหรือเปล่าเนี่ยคาถาพี่ไตรคูนี่เจ้ายักษ์อย่าใกล้มากเดี๋ยวแค่หัก ที่เราไม่นั่งตรงกลางนี้เราไม่ได้กลัวเจ้านะเรานั่งตรงที่มันมีรับน้ำหนักอยู่
ต้องทวงน้ำหนักใช่ไหม ยอดเอ่ยเอ่
โอ้ยมาใกล้จริงๆเจ้ายักษ์
เอ่ย เอ่ยยอดมิ่ง
เจอยักษ์หวานใส่อีกแล้ว
รักเจ้าจริงเอ่ยดอกนาง เอ่ ยแม่งามคำ
อย่าทำอะไรเราเลยนะ
เจ้าต้องเป็นเมียเราแน่ๆแหละวันเนี้ย
เรากลัว
เจ้าไม่รอดแน่
เราไม่เคยนะท่าน
ข้าไม่เชื่อ
เราหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่เคยโดนยักษ์จับ
ระงับโกรธพี่ก่อนเอ่ย เอ่ยเอ่ยผ่อนใจ ตาม แม่คนงามเอ่ยเจ้าอย่าด่า เอ่ยจงปราณี
ตายแล้วจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้คาถาพี่ไตรคู เจ้ายักษ์มันไม่รู้ว่าเรามีคาถาดี ฟันเข้าแต่แทงไม่เข้าเอ้ยอะไรนะ นั่นแหละสักอย่างหนึ่ง ตายแล้ว
โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วรอดไปได้หนึ่งหน
อะไรนี่ มือพองเลยเหรอเนี่ย ลองใหม่ลองใหม่
ต้องขอบคุณพี่ไตรคูจริงๆที่มอบคาถาให้เราไว้เจ้ายักษ์นี่ไม่เข็ดใช่ไหมโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยพี่ไตรคูน้องขอบคุณจริงๆถ้าไม่ได้คาถานี่ตายแน่เลย
อะไรกันนี่ คนอะไร เนื้อตัวร้อนเหมือนกองเพลิง แม่วิสัญชนี แม่ เจ้ามีบุญนัก เอ๊ะหรือนี่จะเป็นบุญของข้ากันแน่ที่ไม่ได้เจ้าเป็นเมีย แต่ก็ช่างเถอะ อร่อยใช่ละ แม่แค้นใจนัก อุตส่าห์ลากสังขารเจ้ามาถึงนี่ เมื่อไม่ได้เจ้าเป็นเมียแล้ว ฟังไว้แม่วิสัญชนี
พาเรากลับเถอะนะเจ้ายักษ์
ข้าขอสาปแช่งเจ้า
สาปแช่งอะไรเราล่ะเราทำผิดอะไรล่ะ
ถ้าหากแม้นวันใด มีใครมาหอมแก้มสามีเจ้า ที่นอกจากตัวเจ้าแล้ว สามีเจ้าต้องลืมเจ้าไปตลอดชีวิต
ฮะ เจ้ายักษ์ เจ้าร้ายมากนะข้ายังไม่เคยทำอะไรให้ท่านเลย
นอกจากตัวข้าจะแก้คำสาปนั้น ไปข้าจะพาเจ้าไปส่งสามีเจ้า
แล้วใครจะคลายมนต์ให้เราล่ะเนี่ยแล้วจะได้อยู่กับพี่หันอากาศยังไงกัน
ข้าไม่อุ้มแล้วนะ
จ้ะน้องเดินเองก็ได้พี่ยักษ์